วันนี้ณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี เชิญหิรัญบัฏเครื่องยศสมณศักดิ์ สัญญาบัตร พัดยศ และผ้าไตร ไปถวายแด่พระภิกษุ ซึ่งมีพระบรมราชโองการ โปรดสถาปนาสมณศักดิ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช และพระราชาคณะชั้นสามัญ ดังนี้ พระธรรมวชิรมุนีขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินนามตามที่จารึกในหิรัญบัฏว่า พระพรหมวชิระวิมลมุนี ศรีวิปัสสนาวรนายก ติโลกศาสนกิจพิธาน ปฏิภาณธรรมสาธก ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี สถิตณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร พระพิสารกิจจาภรณ์เป็นพระราชวัชรกิจจาภรณ์ สุนทรธรรมวิสิทธิ์ มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชคณะชั้นราช สถิตณวัดชนะสงคราม พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร พระศรีวีราภรณ์เป็นพระราชวชิรธรรมบดี ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณวัดไตรมิตรวิทยาราม พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร พระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์ วัดหงส์รัตนาราม พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่า พระวชิระรัตนรังสี พระวิครูวิทิตสุตคุณ วัดนวลนรดิศ พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่า พระวชิรมุนี พระครูสุธีสุตกิจ วัดพระยาธรรมพระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่า พระวชิระสุตาภรณ์ พระครูศรีวรานุกิจ วัดราชสิงขร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่า พระวชิรานุวัตร พระครูพิสารพัฒนคุณ วัดอัปสรสวรรค์ พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่า พระวชิรคุณ พระครูโกศลธรรมทัต วัดหิรัญรูจี พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่า พระวชิรโกศล พระครูวิสิทธิ์กิจจานุการ วัดเบลุราชิน พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่า พระวชิรพัฒนกิจ และพระครูวิและพระครูสุวิมลธรรมโสภิต วัดอินทาราม พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่า พระวชิระวิมล ที่วัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจองคมนตรี เชิญหิรัญบัฏพัดยศ ผ้าไตร และเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระธรรมราชานุวัตร ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาสมณศักดิ์ขึ้นเป็น พระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญบัฏว่า พระพรหมวชิโรดม ปริยัติยาคมธุรโกศล โสพลศีลสมาจารย์ บริหารศาสนกิจดิลก ตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสร บวรสังฆารามคามวาสี สถิตณวัดโมลีโลกยารามพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระภิกษุ วัดโมลีโลกยารามพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญดังนี้ พระมหาวีรนิตอภิธรรมโม ปริญญาธรรมเก้าประโยคนามว่า พระศรีวชระวิมล พระมหาโกสุมันวรโกวิท ปริญญาธรรมเก้าประโยคนามว่า พระศรีวชิระปัญญาภรณ์ พระมหาชัยนรงค์ชินวโร ปริญญาธรรมเก้าประโยคนามว่า พระศรีวชิโรดม พระมหานรินทร์บรเมธี ปริญญาธรรมเก้าประโยคนามว่า พระศรีวชิระวรเมธี พระมหาสดใสพัทธธรรมโม ปริญญาธรรมเจ็ดประโยคนามว่าพระวชิระโสภิต พระครูธรรมนิเทศนามว่าพระวชิรธรรมนิเทศ พระครูปริยัติวชิรธรรมนามว่าพระปริยัติวชิรสุธี พระครูโมลีปริยัติยาธรนามว่าพระโมลีวชิรธรรม พระครูอาธรวรานุโยคนามว่าพระวชิรธรรมาธร